พระขุนแผน หลวงพ่อเอื้อน วัดวังแดงใต้ อำเภอท่าเรือ จังหวัดอยุธยา เป็นพระขุนแผนเนื้อดินเผานะครับ ด้านหลังจะมียันต์ เขียนว่าวัดวังแดงใต้ อำเภอท่าเรือ จังหวัดอยุธยา หลวงพ่อเอื้อน เป็นหนึ่งในเกจิแห่งลุ่มน้ำป่าสัก สุดยอด คงกระพันชาตรี เมตตามหานิยม แคล้วคลาดเป็นเลิศ เป็นที่นับถือของชาวบ้าน และจะพบเห็นในงานปลุกเสกวัตถุมงคล ตามวัดต่างๆ เรียกได้ว่า งานไหนไม่มีหลวงพ่อเอื้อน ดูเหมือนว่าการปลุกเสกจะไม่สมบูรณ์เอาเลย เป็นอีกหนึ่งเกจิที่น่ากราบไหว้ในยุคปัจจุบัน ท่านเป็นศิษย์สาย หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียง ท่านจะโด่งดังเรื่องตะกรุดโทน ตะกรุดหนังเสือ และยังได้วิชาตำรับหลวงพ่อตั๋งวัดโพเอน ตะกรุดหลวงพ่อตาบและหลวงพ่อตั๋งนั้น หลวงพ่อเอื้อนท่านเป็นผู้จาร ให้อาจารย์มาช้านาน วิชาตะกรุดโสฬสมงคล ของหลวงพ่อตาบ ป้องกันภัยได้หลายอย่าง อีกทั้งกันผีด้วย ท่านจะลงยันต์สายวัดประดู่ทรงธรรม มีอิทธิคุณด้าน ป้องกันอันตรายหลายอย่าง และยังมีตะกรุดหนังเสือ ตำรับหลวงพ่อตาบ วัดมะขามเรียง อิทธิคุณทางด้านอยู่ยงคงกระพัน หนังเหนียว มหาอำนาจ กำบังตา มิให้ศัตรูเห็น ท่านสร้างวัตถุมงคลไว้หลายอย่างนะครับ ส่วนมากจะเน้นทางด้าน มหาอุด ถือเป็นอีกหนึ่งเกจิ ที่โด่งดังในจังหวัดอยุธยายุคปัจจุบันนะครับ งานปลุกเสกจะต้องมีหลวงพ่อเอื้อนเข้าร่วมด้วยนะครับ องค์นี้เป็นพระขุนแผนของท่านนะครับ นี่จะเป็นรูปถ่ายท่านนะครับ ด้านหลังจะมีปั๊มตาวัดนะครับ วัดวังแดงใต้ วันนี้ก็พามาชมขุนแผนหลวงพ่อเอื้อน วัดวังแดงใต้ จังหวัดอยุธยา เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ